ความสำเร็จนะคะ แต่ทุกๆความสำเร็จนะคะ เกิดขึ้นจากความพยายามนะคะ ชื่อจอยปนัดดาคงดีนะคะ ก็ขอบคุณผู้เปิดโอกาสดีๆทางธุรกิจนะคะ พี่กันพิมพ์นภัสชัยกิจนะคะ แล้วก็โค้ชผู้สอนงาน เอ๊ะทำไมมันต้องกดทีละอันโค้ชผู้สอนงานนะคะ โค้ชต้าโค้ชพลอย โค้ชแมว โค้ชเมฆ โค้ชจานะคะ ขอบคุณโค้ชทุกคนด้วยนะคะ นะคะ ก็ช่วงนี้นะคะ แนวคิดนะคะ แนวคิดในการทำธุรกิจระยะยาวต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะคะ ว่าจอยเนี่ยนะคะ ก็อยู่ในธุรกิจ Legacy นะคะ ปีนี้ปีที่ 5 แล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกันก่อนดีกว่านะคะ ว่าจอยเนี่ยเป็นใครมาจากไหนนะคะ ถึงได้มารู้จักกับธุรกิจนี้นะคะ ก็ มีการศึกษานะคะ จบปริญญาตรีนะคะ สาขานิเทศศาสตร์ เอกวารสารศาสตร์ และก็การประชาสัมพันธ์นะคะ คือที่เรียกเรียนคณะนี้นะคะ เพราะว่าเราเนี่ยเลือกที่มันไม่มีบัญชีเท่านั้นเองนะคะ คือพ่อแม่เนี่ยขอร้องว่า เอ้ย เรียนให้มันจบๆนะคะ เรียนอะไรก็ได้เพื่อที่เราเนี่ยจะได้มาพัฒนาจะได้เจอผู้คนนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะเป็นแม่ค้าก็เถอะ เราก็เลยมองอีกมุมหนึ่งว่าก็ดีเหมือนกัน มันจะได้ connection ด้วยนะคะ การเป็นแม่ค้าของเราเนี่ย ถึงแม้จะจบปริญญาตรีเนี่ย มันก็เป็นแม่ค้าที่เท่อะไรเงี้ยค่ะ ก็ตั้งใจเรียนให้จบนะคะ เรียนให้จบนะคะ จากนั้นเนี่ยนะคะ ก็มาเป็นแม่ค้าเต็มตัวนะคะ เห็นไหมคะ แม่ค้านะคะ วันเวลาผ่านไปนะคะ เป็นคนที่ขยันมากๆนะคะ ขยันตัวเป็นเกลียว หัวเป็นน็อต ก้นเป็นสกรู มือเป็นทศกัณฐ์เลยนะคะ กินแค่2เวลาเองนะคะ เพื่อนๆ แต่ไม่น่าเชื่อนะคะ พีคจนตัวแตกเลยนะคะ ขายดีก็กิน ขายไม่ดีก็กิน 2เวลาของเรานะคะ แล้วก็ใช้ชีวิตในแบบที่เราชอบนะคะ ชอบคือทำงานหนักด้วยนะคะ แล้วก็ใช้ชีวิตคุ้มค่านะคะ ใน 24 ชั่วโมงนะคะ ทำทุกอย่างเลยนะคะ ขายของก็ดีเที่ยวก็เที่ยวด้วยนะคะ จนวันหนึ่งนะคะ ได้มาเจอนะคะ เทพบุตรนะคะ วันนั้นเนี่ยจากการที่นะคะ เพื่อนเนี่ยรู้ทางนะคะ ชวนเราไปกินเหล้าจริงๆนะคะ คือรู้ทางนะคะ ก็ได้มาเจอกับโควต้านะคะ ซึ่งสปอนเซอร์คนอื่นๆอยู่นะคะ แต่ความที่ว่าเราอะพอจะรู้อยู่แล้วนะคะ ว่าธุรกิจนี้มันเป็นเครือข่ายที่เพื่อนทำอะแต่ความที่เราก็ไม่อยากจะแบบเสียเพื่อนนะคะ เราก็นั่งเป็นมารยาทแล้วก็รอเพื่อนนะคะ รอเพื่อน แต่วันนั้นเนี่ยเราก็ไม่รู้หรอกว่าเพื่อนเนี่ยมีการพูดคุยไปก่อนหรือเปล่านะคะ ว่าจะแบบเราเนี่ยยังไงขยัน คือพูดถึงแล้วเนี่ยมันก็เข้าทางนะ เราก็เป็นคนขยันคนหนึ่งนะ เป็นคนขยันนะคะ แล้วก็รักครอบครัวด้วยนะคะ ก็ฟังเขานะคะ ฟังโควต้าสปอนเซอร์ เชื่อไหมคะว่าไม่ว่าฟังมากี่ครั้งนะคะ ผ่านมา 5 ปีแล้วโควต้าพูดยังไงนะคะ ก็คือเป๊ะอย่างนั้นเลยนะคะ เปิดทุกหน้าพูดทุกละเอียดทุกเม็ดนะคะ จนเราเนี่ยได้เก็บข้อมูลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของคุณวันนะคะ ความมั่นคงของบริษัทนะคะ จนมาแบบความคุ้มค่า 5 คุ้มต่างๆนะคะ สิทธิประโยชน์ต่างๆ พอเราได้ฟังแล้วเฮ้ยมันดีอะนะคะ ถ้าเกิด 500อะแล้วมันดีขนาดนี้อะต่อให้แบบเราไม่ได้อะไรอะมันก็โคตรคุ้มเลยนะคะจอยมองอย่างนั้นนะคะ เราก็เลยแบบ มองเห็นภาพนะคะ แล้วก็หลังจากกลับไปจากเที่ยวแล้วอะนะคะ เราก็ ไป search ดูนะคะว่า Legacy เนี่ยมันคืออะไรนะคะมันดีเหลือเกินนะคะไปดูนะคะมีความมั่นคงไหมมันดีจริงไหมอะไรจริงไหมนะคะแล้วก็ไปขอสมัครเพื่อนเลยนะคะไปขอสมัครกับเพื่อนเองเลยนะคะว่าขอสมัครสมาชิกนะคะแล้วก็ขอกินใช้สินค้าตอนนั้นนะคะมีแค่เฟอโรซ่ากับโฟเองนะคะแต่สิ่งที่นะคะเราได้ฟังมาเนี่ยก็คือเราเริ่มกินจนเป็นผลลัพธ์นะคะแล้วเราจะเริ่มแบบบอกต่อได้แบบธรรมชาติภาพนี้คือเรารู้เลยว่าถ้าฉันพยายามนะฉันทำได้แน่นอนนะคะจากน้ำหนัก 74 กิโลกรัมนะคะตั้งใจกินมากๆนะคะ3เดือนนะคะตอนนั้นมีแค่เฟอโรซ่าโฟแล้วก็มีกาแฟเท่านั้นเองนะคะแต่เรามุ่งมั่นแล้วก็ตั้งใจมากนะคะเพื่อจะเปลี่ยนพลิกแบบให้คนทักอะนะคะและความที่เราเป็นแม่ค้านะคะคนมันก็ทักตามแบบที่เราตั้งใจไว้จริงๆนะคะเดือนแรกจะมีรายได้จากการใช้ดีบอกต่อนะคะ 10,000 บาทนะคะแล้วก็ 20,000 บาทนะคะทีนี้เริ่มติดใจแล้วนะคะว่าเฮ้ยดีเว้ยมันไม่ต้องมีหน้าร้านไม่ต้องแบบ ไม่ต้องเหนื่อยไม่ต้องเหนื่อยปากเหนื่อยคอไม่ต้องเปิดร้านไม่ต้องเช่าร้านนะคะถ้าแบบนี้มันเป็นหน้าร้านเคลื่อนที่ในตอนนั้นเราคิดอย่างนี้นะคะว่าเราเนี่ยคือหน้าร้านเคลื่อนที่แล้วถ้าเราอยากได้เพิ่มอ่ะถ้าอยากได้เพิ่มมากกว่านี้ล่ะเป็นรายได้แบบ 50,000 หรือแสนเราต้องทำยังไงนะคะเราก็เริ่มไปปรึกษาโค้ชว่าวันนี้เราอยากได้เพิ่มนะต้องทำยังไงนะคะโค้ชก็บอกว่ารายได้ที่เราจะได้มันเท่ากับความรู้ที่เราจะมีนะคะเรามองถึงรายได้หลักแสนแล้วเราต้องเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างนะคะบอกเลยว่าจอยอมนะคะแลกนะคะทำไมถึงแลกเพราะเราเห็นถึงความคุ้มค่าไงคะเราเห็นถึงความคุ้มค่าในปลายทางที่เราจะได้รับนะคะและนะคะจะเปรียบเทียบให้ฟังอย่างนี้ค่ะว่าธุรกิจในโลกใบนี้มันก็มีแบ่งออกเป็นแค่2อย่างเองนะคะก็คือ passive กับ active เปรียบเทียบให้เห็นก็คือการปลูกถั่วงอกมันใช้เวลาระยะเวลาสั้น จริงไหมคะเพื่อนๆ 5-7 วัน เราก็สามารถได้กินแล้วก็แบบธุรกิจระยะยาวคือการปลูกยางพาราถ้าผู้ได้เห็นภาพนะคะ 5-7 ปีนะคะ 5-7 วันกับ 5-7 ปีผลลัพธ์ต่างกันนะคะปลูกถั่วงอกเนี่ยได้ไวหมดแล้วปลูกใหม่ทำใหม่อยู่อย่างเงี้ยนะคะวันไหนถ้าเราไม่มีแรงนะคะไม่มีแรงนะคะทำไม่ได้ก็ไม่มีรายได้นะคะแต่ปลูกยางพาราเนี่ยมันใช้ระยะยาวนะคะเปรียบเทียบให้เห็น2ธุรกิจแบบนี้นะคะก็ทำให้เราเนี่ยได้คิดว่าวันนี้สิ่งที่เราทำอะนะคะคือ active income ไม่ใช่ไม่ดีนะเป็นธุรกิจที่ดีนะคะแต่มันเป็นธุรกิจที่เราหยุดทำเราก็ไม่มีรายได้นะคะเปรียบเหมือนเราปลูกถั่วงอกวันนี้เราลงทุนปลูกถั่วงอกอะค่ะ 5-7 วันนะคะเราก็ต้องทำใช้แรงงานใช้แรงกายของเรานะคะทำขยันนะคะขยันมากได้มากนะคะขายดีก็เหนื่อยตายขายไม่ดีก็อดตาย ต้องบอกเลยว่ายิ่งถ้าเป็นยุคโควิดแบบนี้ถ้าเรายังอยู่แบบนั้นอยู่นะคะบอกเลยว่าตายกันยกแน่นอนนะคะแต่ด้วยความที่เรามองระยะไกลๆถ้าเราทำไม่ไหวล่ะนะคะวันนี้เราต้องมีอะไรสำรองมีแบบธุรกิจอื่นสำรองนะคะ เนี่ยนะคะภาพที่เราเห็นใน welcome อะค่ะมันเข้ามาในหัวเลยภาพที่แบบ เราสามารถทำงานที่ไหนก็ได้มีเงินโอนเข้าบัญชีเรานะคะไร้ความกังวลนะคะเราสามารถอยู่กับลูกกับรายได้เนี่ยมันก็เลยกลายมาเป็นภาพของ passive income คือธุรกิจระยะยาวที่เราสร้างเสร็จเก็บเกี่ยวแล้วเราก็มีรายได้ระยะยาวนะคะแต่การลงทุนนะคะในระหว่างที่เรายังไม่ได้มีรายได้อะค่ะ 5-7 ปีอะค่ะระหว่างนี้ เราต้องลงเงินนะคะเราต้องลงเงินในการซื้อกล้ายางเราต้องลงทุนก่อนนะคะเราต้องลงแรงในการปลูกนะคะ เตรียมพื้นที่นะคะถ้าเราไม่ลงแรงเราจ้างเราก็ต้องใช้เงินถูกไหมคะเราลงใจในการดูแลนะคะปรับหน้าดินนะคะดูแลถ้าต้นล้มลมพัดเราต้องมีการเสริมนะคะต้องมีการใส่ปุ๋ยต้องมีการกำจัดวัชพืชต่างๆใช้ระยะเวลา 5-7 ปีนะคะกว่าที่เราจะเก็บเกี่ยวผลผลิตได้แต่ระหว่างที่เราเก็บเกี่ยวผลผลิตได้แล้วเนี่ยมันก็คือกินระยะยาวเลยนะคะ มันเป็นธุรกิจระยะยาวแต่ทำไมอ่ะหลายคนนะคะก็ยังเลือกที่จะปลูกยางพาราเพราะอะไรบางคนปลูกถั่วงอกบางคนเลือกที่จะเป็นธุรกิจระยะยาวปลูกยางพารามันแตกต่างกันที่ความคุ้มค่าค่ะเพื่อนๆนะคะมันแตกต่างกันที่ความคุ้มค่ามันลงแรงลงเวลาลงเหนื่อยแลกใจดูแลนะคะแต่ผลผลิตนะคะผลลัพธ์ที่มันได้เนี่ยมันหวานหอมนะคะเปรียบเสมือน Legacy นะคะ Legacy เนี่ยคือธุรกิจระยะยาวนะคะเป็น passive income คือหยุดทำก็มีรายได้ที่เราสร้างให้เสร็จนะคะแต่ระหว่างนั้นน่ะไม่ใช่ว่าเราสมัคร500แล้วเรานอนแบบเกาสะดือแล้วเรารอเวลา 3-5 ปีให้เราความประสบความสำเร็จเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้นะคะเป็น passive income ที่เราเนี่ยฝากชีวิตได้แต่เราต้องสร้างเราต้องทำนะคะเราต้องพัฒนาเราต้องแบบ ทำทุกอย่างให้ธุรกิจเราเติบโตเพราะนี่มันคือธุรกิจระยะยาวมันคือธุรกิจของเรานะคะวัดผลความสำเร็จเนี่ย 3-5 ปี ทีนี้เนี่ยนะคะเรามาดูก่อนว่าเราต้องเข้าใจนะคะว่าธรรมชาติของธุรกิจก่อนนะคะว่าธรรมชาติที่เราต้องเจอเลยมีอะไรบ้างนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของคนนะคะคนคือสิ่งแรกเลยที่เราต้องเจอนะคะ คือเราไม่รู้ว่านะคะหลายคนอาจจะบอกว่าไม่ชอบทำงานกับคนนะคะ ใครที่บอกอย่างเงี้ยบอกเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะคะ ทุกอย่างมันต้องมีการเกี่ยวเนื่องกับคนโดยทั้งสิ้นนะคะไม่ว่าเราจะตัดขนแมวแต่งขนน้องหมาอะไรก็แล้วแต่สุดท้ายแล้วใครคือคนที่โอนเงินก็คือคนใครก็ต้องทำงานกับคนนะคะสิ่งที่เราต้องเจอเนี่ยไม่ว่าจะเป็น downline upline sideline นะคะหรือว่าลูกค้าหรืออะไรเนี่ยนะคะเราก็ต้องปรับนะคะเราปรับที่คนอื่นไม่ได้เราปรับที่ตัวเราง่ายที่สุดนะคะเราเจอคนงี่เง่าเราเจอคนเอาแต่ใจเราเจอลูกค้าแบบอยากได้นะคะอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องปรับที่ตัวเราเราทำยังไงนะคะจอยก็ใช้วิธีการปรับแบบนี้นะคะไม่ว่าจะเจอแบบ upline หรือเจอใครบางครั้งมีความไม่ถูกใจนะคะไม่ถูกต้องไม่ถูกใจอะไรเนี่ยต้องบอกเลยว่า Upline เนี่ยนะคะเป็นปลาวาฬนะคะว่ายน้ำได้แต่บินไม่ได้เหมือนเราแหละนะคะอะไรที่เราชอบนะคะให้เลียนแบบอะไรที่เราไม่ชอบให้เราเรียนรู้นะคะ upline มีหลายระดับชั้นเราสามารถเลียนแบบเรียนรู้นะคะแล้วก็พัฒนาเปลี่ยนแปลงที่ตัวเรานะคะดีที่สุดนะคะอะไรอีกที่เราต้องเจอคำปฏิเสธนะคะแน่นอนนะคะคำปฏิเสธเนี่ยมันคือปัญหาของเขาเรามีหน้าที่ไปบอกเขาเขาจะเอาหรือไม่เอามันคือสิทธิ์ของเขานะคะเขาไม่เอาเพราะอะไรเราพูดไม่รู้เรื่องหรือเปล่าเราถ่ายทอดไม่ถูกเราให้ข้อมูลเขาไม่ได้หรือเขากลัวว่าเขาจะรวยนะคะถ้าเราพูดไม่รู้เรื่องเราก็พัฒนาให้รู้เรื่องแล้วเราก็ค่อยกลับไปคุยกับเขาใหม่นะคะแต่ถ้าเขากลัวว่าเขาจะรีบรวยหรือเขาไม่มั่นใจอะไรเนี่ยนะคะเราอาจจะกลับไปสปอนเซอร์เขาที่หลังก็ได้เนี่ยอันเนี้ยรายชื่อยังไงก็ยังอยู่นะคะคำปฏิเสธไม่ต้องกลัวนะคะวันนี้เรากลับมาพัฒนาที่ตัวเรา เราทำไม่เป็นเราฝึกได้นะคะไม่มีใครเกิดมาแล้วสามารถทำเป็นได้นะคะทุกอย่างเนี่ยมันจะต้องเป็นธรรมชาติที่เราต้องเจอในธุรกิจระยะยาวของเราเลยนะคะเราฝึกอะไรบ้างนะคะขับรถสำคัญไหมเราต้องไปทำเคสเราต้องพึ่งพาตัวเองนะคะจอยก็ขับรถไม่เป็น กล้ามาก่อนเก่งนะคะกล้ามาก่อนเก่งนะคะก็ ลองขับนะคะแล้วก็ไปนะคะไปกับโค้ชไปกับ upline นี่แหละค่ะไปกับพี่กัดนะคะพี่กัดกล้านั่งจอยก็กล้าขับนะคะจากวันนั้นถึงวันนี้ก็ขับได้ยาวๆเลยตอนนี้นะคะไปกับเพชรบุรี3รอบเนี่ยสามารถมากนะคะทำธุรกรรมไม่เป็นก็ต้องฝึกนะคะเราทำเป็นแล้วเราก็จะถ่ายทอดให้ทีมงานทำเป็นด้วยสปอนเซอร์นะคะกล้ามาก่อนเก่งทำไม่ได้ไม่กล้ากลัวหรือว่ากลัวพูดผิดพูดถูกนะคะทำไปเลยนะคะเราต้องฝึกเราต้องทำบ่อยๆนะคะพูดไม่เป็นนะคะฝึกนะคะ MC นะคะจอยไม่ได้เป็นคนที่พูดแบบอย่างเงี้ยได้มาตั้งแต่แรกนะ ไม่อย่าว่าแต่พูดเป็นเลยพูดไม่รู้เรื่องพูดไปคนละทางพูดไปคนละคำถามไปคนละประเด็นคนละคำตอบด้วยซ้ำนะคะฝึกตั้งแต่การฟังฝึกตั้งแต่การคิด แล้วก็การถ่ายทอดพูดออกมาทุกอย่างมีการฝึกหมดนะคะ รวมไปทั้งการเสนอตัวนะคะ on stage แบบนี้ค่ะนะคะหน้างานเสนอตัวเพื่อให้เราเนี่ยได้มีเวทีในการพัฒนาตัวเองนะคะแล้วก็กล้าที่จะมาก่อนนะคะกล้ามาก่อนเก่งกล้าที่จะทำนะคะวันนี้ไม่ดีพรุ่งนี้ปรับให้ดีขึ้นปรับให้ดีขึ้นนะคะสังเกตคนที่เขาทำได้นะคะสังเกตโค้ชหลายๆคนอยากเป็น MC เก่งก็ฟังเขาฟังโค้ชต้าละเอียดในทุกๆตอนนะคะอยากพูดสินค้าเก่งฟังโค้ชจาเขาเริ่มยังไงเขาทำยังไงนะคะอยากติดตามเป็นทำยังไงพี่กันทำยังไงอย่างเงี้ยค่ะก็ติดตามนะคะแล้วก็เลียนแบบจากโค้ชหลายๆคนนะคะ ธุรกิจนี้นะคะมันมีขึ้นมีลงมันเป็นธรรมชาตินะคะ ยามขึ้นอย่าหลงยามลงอย่าท้อเราไม่สามารถ move ได้ในทุกเดือนเราไม่สามารถมีกำไรขายดีนะคะเป็น top 10 ในทุกๆเดือนนะคะบางเดือนเรา drop แต่สำคัญคือแนวคิดเราต้องไม่ drop เราต้องพัฒนาอยู่ตลอดเวลานะคะเราต้องมีการเติมไฟนะคะอยู่ในบรรยากาศนะคะเพื่อจะให้เราเนี่ยนะคะได้กระโดดได้ก้าวนะคะได้ไปข้างหน้าอย่างน้อยเนี่ย1 step นะคะไม่ move เข็มแต่ move ความคิดนะคะ ไม่ถนัดนะคะไม่มีใครถนัดมาก่อนนะคะเกิดจากความฝึกฝนทั้งสิ้นนะคะทำจนเราเชี่ยวชาญทำจนเราถนัด ปรับนะคะคนรอบข้างไม่เห็นด้วยเนี่ยอันนี้มันก็คือเป็นแบบเบสิกเลยนะคะอันนี้คือตอบจากตัวตัวเองตอบผ่านตัวตัวเองซึ่งจริงๆมันมีเยอะมากกว่านี้นะคะคนรอบข้างไม่เห็นด้วยเนี่ยต้องบอกเลยว่าแบบรุนแรงมากนะคะใครที่เจอรุนแรงนะคะแบบอย่างจอยเนี่ยบอกเลยนะคะเราใช้เวลาในการพิสูจน์นะคะเราใช้เวลาจริงๆของเราดีนะคะเรากินที่ตัวเราก่อนนะคะแล้วเราดูดีขึ้นเราสุขภาพดีขึ้นเราไม่ป่วยนะคะเราไม่มีแบบ รูปร่างเราดีนะคะตลอดผิวเราดีเขาเห็นความเปลี่ยนแปลงของเราทุกวันนี้นะคะต้องมาขอเรากินนะคะต้องมาขอมาแอบถามวิธีการเรานะคะจากการที่เห็นผลลัพธ์ของเรานี่แหละนะคะ ผลลัพธ์เนี่ยนะคะธุรกิจระยะยาวเนี่ยต้องยอมรับว่ามันจะไม่ส่งผลทันทีในช่วงแรกนะคะ เปรียบเทียบกับ รายได้เดิมเนี่ยไม่ได้อย่างเช่นเราค้าขายอยู่เราอาจจะมีรายได้วันหนึ่ง 2-3 หมื่นนะคะอาจจะมีกำไรใน 2-3 หมื่นแต่เราอยากจะให้เอ้ยทำไมมันได้ไม่คุ้มกันเลยมันเปรียบเทียบกันไม่ได้นะคะเพราะว่าเราเนี่ยทำธุรกิจระยะยาวนะคะมันต้องรอการเพาะบ่มรอการแบบให้มันแบบครบรอให้มันทำให้มัน smooth ที่สุดนะคะมันถึงจะได้เก็บผลผลิตเหมือนกับการปลูกยางพารานะคะเราต้องสร้างเราต้องลงทุนเราต้องดูแลลงแรงลงใจลงเงินก่อนนะคะเราถึงค่อยเก็บเกี่ยวผลผลิตนะคะแต่ข้อดีของมันเนี่ยก็คือเราสามารถทยอยที่จะลงทุนได้เราไม่ต้องเอาเงินก้อนมาปึ้งซื้อต้นกล้ายางหลายล้านนะคะแต่อันเนี้ยเราลงทุน500แล้วเรากินใช้เป็นผลลัพธ์ของตัวเองค่อยๆเพิ่มค่อยๆดูแลไปนะคะจนเราสามารถมีความรู้บอกต่อได้แบบธรรมชาตินะคะสะสมสะสมสะสมผู้บริโภคไปเรื่อยๆนะคะก็สามารถมีรายได้ระหว่างการทำธุรกิจได้มีกำไรระหว่างทางได้นะคะแบบนี้นะคะดีไหมคะ ก็3ข้อเลยหลักๆนะคะในการยืนนะคะระยะในการทำธุรกิจของจอยนะคะ3ข้อคือเราใช้พัฒนาตลอดนะคะจากพูดไม่รู้เรื่องจากคนแบบ พูดไม่เก่งทำไม่เป็นโมโหนะคะใจร้อนหน้าตาเป็นมิตรหน้าตาเป็นพิษไม่ใช่เป็นมิตรนะคะเป็นพิษกับคนรอบข้างเอาง่ายๆคือเราต้องฝึกแม้กระทั่งการยิ้มอะนะคะเราต้องพัฒนานะคะตลอดเวลาอะไรบ้างหนึ่งก็คือเราต้องทำให้มากพอนะคะถึงแม้โค้ชจะบอกว่าทำอีกทำไปอีกในใจเราก็แบบเฮ้ยทำเยอะแล้วก็ทำอยู่อะไรเงี้ยทั้งแบบทั้งน้ำตาแต่มันยังไม่มากพอไงคะมันยังไม่มากพอถ้ามันมากพอแล้วนะคะผลลัพธ์มันจะต้องชัดเจนนะคะนั่นหมายถึงเรายังทำไม่มากพอทำไปอีกทำมากไปอีกสร้างไปอีกนะคะสองทำให้ดีพอที่ทำไปแล้วนะคะทำให้มันดีขึ้นดีขึ้นเก่งขึ้นนะคะทำให้มันดีให้มันคู่ควรทำให้มันดีพอพัฒนาขึ้นเรื่อยๆนะคะพูดได้หนึ่ง step ก็พูดให้ได้อีกนะคะทำให้ได้ทำไมโค้ชคนอื่นทำได้เราก็ค่อยๆไต่นะคะทำให้มันดีพอพัฒนาเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะให้ทีมงานรักนะคะสามก็คือทำให้นานพอนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการไลฟ์สดนะคะ จอยเนี่ยจะติดช่วงแรกเลยไม่กล้าทำแป๊บๆก็แบบเอ้ยไม่เอาอะไม่เห็นมีคนแบบมาดูมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่เราต้องทำให้นานพอนะคะเราต้องยืดระยะเราทำสม่ำเสมอให้คนเห็นเรานะคะคนซื้อไม่ไลค์คนไลค์ไม่ซื้อเราไม่ต้องไปสนใจเราพัฒนาตัวเองเราทำนะคะใครไม่ชอบเราก็ unfriend เองนะคะเราดูแลคนที่เขารักเรานะคะทำสม่ำเสมอแบบนี้แหละค่ะ3ข้อทำให้มากพอทำให้ดีพอทำให้นานพอนะคะพัฒนาไปเรื่อยๆนะคะและผลลัพธ์ตลอดระยะเวลา5ปีนะคะที่ทำให้คุณภาพชีวิตของจอยเนี่ยดีขึ้นนะคะมีอะไรบ้างนะคะผลลัพธ์เลย1คือเงินนะคะรายได้รวมนะคะตลอดระยะเวลา5ปีเนี่ยนะคะกว่า2ล้านบาทนะคะ2คือในเรื่องของสุขภาพมันเกินคำว่าสุขภาพไปแล้วนะคะมันได้แบบของขวัญมันได้แบบ คำตอบแทนมาก็คือจอยเนี่ยเป็น Next Idol รุ่นที่2นะคะมันคุ้มค่ามากแล้วอันนี้นะคะ3ก็คือในเรื่องของครอบครัวนะคะเรามีเวลาให้กับครอบครัวนะคะ ก่อนที่เราจะมีเวลาให้กับครอบครัวแน่นอนนะคะก่อนหน้านี้เราก็ต้องแบบสละเวลาที่จะไปทำงานดึกเหนื่อยไกลท้อก่อนนะคะเพื่อวันนี้นะคะขยันเพื่อจะให้ได้มีวันนี้เพื่อวันที่เราได้สามารถกำหนดเวลาได้อยู่กับครอบครัวได้นะคะแล้วก็สามารถที่จะไปเที่ยวกับลูกนะคะพาลูกไปเที่ยวต่างประเทศได้ชีวิตมีความสุขแบบนี้นะคะแล้วก็เงินจาก การถอยรถที่เราเนี่ยเป็นน้ำพักน้ำแรงของเราโดยใช้เงิน Legacy ในการใช้จ่ายอันนี้เป็นความภูมิใจเลยนะคะคือเราไม่เคยมีอะไรแบบที่มันเป็นชื่อของเรา ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นของที่บ้านนะคะบ้านรถอะไรทุกอย่างของที่บ้านหมดแต่อันเนี้ยมันคือน้ำพักน้ำแรงของเราเราใช้เงิน Legacy ในการซื้อมันเป็นความภูมิใจนะคะมันเป็นรายได้ของเรานะคะ และนะคะ การท่องเที่ยวนะคะที่มากกว่า8ประเทศนะคะ การท่องเที่ยวสังคมที่ดีนะคะถ้าพูดถึงภาพการท่องเที่ยวเนี่ยเป็นอะไรที่เยอะมากๆนะคะสนุกสนานและมีความสุขถ้าเราได้เที่ยวกับคนที่เรารักนะคะความสำเร็จมันหอมหวานนะภาพพวกนี้มันจะชัดขึ้นชัดขึ้นชัดขึ้นเรื่อยๆนะคะ3ปี4ปี5ปีมันชัดนะคะความสุขแนวคิดที่เราได้จากพี่ๆจากโค้ชต่างๆถ้าเราอยู่ในกลุ่มนักปราชญ์เราจะมีนักปราชญ์เพิ่มอีก1คนแต่ถ้าวันนี้เราเอาตัวไปเกือกกลัวอยู่ในกลุ่มที่มันไม่ดีเราก็จะเป็นคนไม่ดีอย่างนั้นนะเพิ่มอีก1คนวันนี้นะคะหยุดอะไรก็หยุดได้แต่เราอย่าหยุดพัฒนาอย่าหยุดการเรียนรู้ถึงแม้มันจะไปได้ทีละ1องศา แต่10ปีมันก็10องศาแล้วนะคะไม่มีคำว่าสายนะคะและทำให้เรามีบุคลิกภาพที่ดีนะคะจากการฝึกฝนนะคะพูดบ่อยๆทำบ่อยๆนี่แหละนะคะมันก็เลยทำให้เราเนี่ย ประสบความสำเร็จได้นะคะ แล้วก็สไลด์สุดท้ายหายไปแล้ว นะคะ หายไปแล้วนะคะก็คือ โอเคนะคะแล้วก็คนอันนี้นะคะเป็นเขาเรียกว่าเป็นผลลัพธ์นะคะของจอยเนี่ยในระยะเวลา5ปีนะคะซึ่งต้องบอกเลยว่านะคะก็ ให้เพื่อนๆเนี่ยยืนระยะในการทำธุรกิจเราอย่าเพิ่งแบบมาลองทำนะคะเขาบอกว่า long term long term ก็คือระยะเวลาในการทำธุรกิจ3ปี5ปีวันนี้เราจะเดินทางไกลเราต้องมีความพร้อมเราต้องทำฐานบ้านของเราเนี่ยให้มันมีความพร้อมให้มันแน่นนะคะพัฒนาทั้งทุกรอบด้านเลยทั้งการขายทั้งการขยายนะคะเพื่อจะให้เราเนี่ยประสบความสำเร็จในวันนี้นะคะและเพื่อเป็นหนึ่งหลักฐานนะคะก็สุดท้ายก็อยากจะบอกว่านะคะ เป็นหลักฐานให้ทุกคนเนี่ยได้มั่นใจเลยนะคะว่าสิ้นปีนี้นะคะจอยสามารถเป็นรูบี้นะคะให้ทุกคนเนี่ยได้ภาคภูมิใจได้อย่างแน่นอนค่ะ